สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการเทยเข้าครัวนะคะสำหรับ EP แรกวันนี้นะคะซีเกมก็มี challenge ดีๆนะคะ ที่เราจะทำกันในวันนี้ นั่นก็คือ วันนี้เราจะทำเมนูแกงเขียวหวานในราคา 250 บาท คิดว่าวันนี้ซีเกมจะทำได้หรือทำไม่ได้ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปช้อปปิ้งข้างในกันค่ะแต่เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตลาดแล้วนะคะ เราจะต้องไปหาวัตถุดิบในการทำแกงเขียวหวานก่อนเลยอย่างแรกนะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะซื้อนะคะ ก็จะมีพริกแกงเขียวหวาน เอ่ยปลากายเอาไหม หรือว่าไม่เอา แต่ว่าเราไม่มีเวลาตื่นตี 4มาทำปลากายเนาะมาตีปลากาย หรือว่าจะซื้อง่ายๆไปเลยแกงถุงไปเลยหนึ่ง
Oh no!
ไม่ได้เราต้องทำเอง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตรงโซนของสดกันนะคะ แกงถุงเยอะมาก บอกเลย ก็จะเอาไปทำแกงเขียวหวานนะเจ้า เอาอันใดดี ขายอย่างใดเจ้า เอาเท่าไหร่ดี เอากึ่งโลเจ้า ว้าว ครึ่งกิโลยั่วๆดูว่าจะทำได้เท่าไหร่กันนะคะหนึ่งหม้อไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปหาลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวหาซื้อลูกชิ้น เรามาลุ้นกันนะคะว่ามีเนื้อไก่แล้วก็มีเลือดนะคะ ทั้งหมดจะหมดไปในราคาเท่าไหร่กันนะจ๊ะ รวมเป็นเต้าใดเจ้า 60 บาท 60 บาทถูกมาก เอาดีๆ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณค่ะ และวัตถุดิบอย่างแรกนะคะ เนื้อไก่แล้วก็เลือด 60 บาทแค่นั้นเอง แกงเขียวหวานนั่นเองนะคะ ซื้อแบบสำเร็จรูปไปเลยไม่ต้องโขลกเองจ้า เจ้า
พี่เราลูกแม่หนึ่งกล่องเนี่ย
เต้าใดเจ้า
25 บาท
ปออยู่เนาะ โอเคเจ้า โอเคค่ะ และวัตถุดิบต่อไปที่เราได้มานั่นก็คือ พริกแกงกับกะทินะคะพริกแกง 20 บาทกะทิ 25 บาทซาวภาษาเหนือแปลว่า 20 นะคะ ต่อไปเราจะต้องไปหาผักนะจ๊ะ เอา
ฮัลโหล
อันนี้เอาไปทำแกงเขียวหวานได้ป่ะครับ
อันนี้แหละ8 บาทถูกมากเอาดีๆ
Wow!
นี่แหละเจ้า อากาศร้อนพริกเลยเหี่ยว แต่อย่างอื่น แข็งนะจ๊ะ
Oh no!
เป็นตาใดเจ้า 30 บาท เงินเหลือเยอะมาก เอาไงดี ซื้อลูกชิ้นปลาไหม
เออได้
ได้จัดไปจ้ะ อันนี้ค่ะ ถุงเต้าใดเจ้า
20 บาทเจ้า
เอาหนึ่งถุงเนาะ เอาถุงหนึ่งเจ้า เวอร์มากไหม ลูกชิ้นปลา20 บาท ขอบคุณเจ้า ได้มาครบหมดแล้วนะคะ 250 ถึงไหมอ่ะ ตอนนี้คิดว่าถึงไหม ไม่ถึงเนาะ
ไม่น่าถึงอ่ะเดี๋ยวลองไปคำนวณกัน
ได้ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องกันเลยจ้า และตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในครัวของเรานะคะ ครัวเรานะคะเป็นครัวแบบโอเพนนะคะบอกเลย แจ่มมาก และตอนนี้นะคะ วัตถุดิบที่เราซื้อมานะคะต้องเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเนื้อไก่แล้วก็ ตับหรือว่าเลือดนั่นเองนะคะ เพียงแค่ราคา 60 บาทนะคะ ลูกชิ้นปลายั่วๆ20 บาท มะเขือผักต่างๆนะคะ รวมกันแล้วเพียงแค่ 30 บาท กะทิน้ำพริกนะคะ รวมทั้งหมดสนนราคาแค่ 155 บาท mission นี้บอกเลยอย่างแรก complete จ้ะเดี๋ยวเราต้องมาดูว่ารสชาติจะดีหรือว่าไม่ดี แต่ซีเกมก็บอกเลยนะคะว่ารสชาติอ่ะคิดว่ามันต้องไม่เหมือนกัน เพราะกระเทยทุกคนไม่เหมือนกันซีเกมมีบ้านซีเกมมีรถซีเกมมีมงกุฎนะคะ อย่างอื่นนะคะ ตั้งน้ำกะทิก่อนค่ะ เป็นอย่างแรก หลังจากนั้นก็ต้องเปิดสวิตช์ไฟใช่ไหมคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ การคั่วกะทิให้แตกมันนะคะ ให้สังเกตนะคะว่ามันเริ่มเดือดแล้วนะคะ นั่นคือกะทิเริ่มจะแตกมันแล้วนะคะ หลังจากที่กะทิแตกมันเราถึงจะใส่เป็นพริกแกงเขียวหวานลงไปได้ค่ะสำหรับพริกแกงเขียวหวานนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะอยากโขลกเองก็สามารถโขลกได้นะคะ วัตถุดิบที่จะนำมาโขลกนั่นก็คือพริก ไม่พูดดีกว่า ให้ไปหาดูเองนะคะ สังเกตดูนะคะ ตอนนี้กะทิเริ่มใกล้จะแตกมันแล้วนะคะ ดูนะคะ หอมมาก ยั่ว ยั่วขนาดไหนให้ลองไปดูนะคะ ว่ายั่วแค่ไหนนะคะ ตอนนี้กลิ่นกะทิเริ่มมาแล้วนะคะ กะทิเริ่มจะแตกมันแล้วนะคะ เราสามารถเอาพริกแกงนะคะ ลงไปได้แล้วนะคะ นี่เราใส่พริกแกงสำเร็จนะคะ หลังจากคนพริกแกงได้สักพักนะคะ สิ่งต่อไปที่เราจะใส่นะคะ นั่นก็คือเนื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อลงไปนะคะ เนื้อของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย เป็นไงล่ะ ปังมาก เข้าครัวครั้งแรกนะคะ ครัวเกือบระเบิดนะคะ ไม่รู้ว่ามีอำนาจของส้มหยุดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะเจอสั่งส้มหยุดเลยนะจ๊ะ ไหนดูในกระทะสิคะ ไก่ของเราเลิศมาก ลองดูก่อน อย่าเติมเยอะนะคะ ค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ และวัตถุดิบต่อไปของเรานะคะ ก็คือ น้ำตาลปึกนะคะ นี่ ลืมบอกไปอันนี้ 20 บาทนะคะ รวมแล้วก็ประมาณ 170 กว่าบาท ยั่วๆ
Wow!
ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มที่จะสุกได้ที่แล้วนะคะ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ นำ นี่ค่ะ เลือดไก่ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ ไม่ใช่ลูกชิ้นปลากายจ้า เพราะว่าวันนี้นะคะที่เราทำเป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะ เนื่องจากเรานะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนตื่นสายเนาะเราก็เลยไม่ค่อยที่จะมีเวลาที่จะทำ ลูกชิ้นปลาหรือว่าปลาที่ทำด้วยมือหรือว่าทำด้วยตัวเองนะคะ ก็เลยต้องเสียเวลาเยอะ ดังนั้นเราก็ต้องเอาแบบที่ง่ายที่สุดแล้วก็ easy ที่สุดนะคะ โอเคค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะจ๊ะ เดี๋ยวครัวเราจะระเบิดนะคะ ถ้าใส่เร็วนะคะ สังเกตดูปริมาณนะคะ ตอนนี้ปริมาณของ เนื้อเอยเลือดเอยไก่เอยอะไรเอยเริ่มเยอะขึ้นนะคะ ก็ต้องเติมน้ำซุปจ้า เติมไปเลยจุกๆนะคะ เพราะว่าเรากินกันหลายคนจ้า100 กว่าบาทนะคะ เผื่อเหลือได้ยันพี่ยามหน้าคอนโดเลยนะจ๊ะเนี่ย และที่ขาดไม่ได้นะคะ น้ำปลาจ้าประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่อยๆใส่นะคะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะอย่าเพิ่งใส่เยอะเนาะ ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเราค่อยชิมนะคะ หลังจากที่แกงเริ่มเดือดแล้วนะคะส่วนผสมต่อไปที่เราจะใส่นั่นก็คือมะเขือนะคะ
ใส่ลงไปเลย
เขือนี้บอกเลยว่า import มันจากดาวยูเรนัสนะคะ
Oh no!
ไม่ปลูกที่ โลกนะคะปลูกที่ดาวยูเรนัสนะคะ แล้วต่อไปนะคะ ใบตกใจรู้ไหมคะใบอะไรโหระพา ไม่เนาะไม่ควรเล่นเนาะเอาดีๆ ใส่ไปเลยบุ้มบุ้มเพราะอะไรคะ เพราะเรารวยหรือเปล่า ราคานี้นะคะสามารถแบบ กินได้เกือบแบบ ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ทั้งคอนโดเนี่ย
ทั้งคอนโดก็คือแบบมารับได้เลยนะคะ มีโหระพาแล้วก็มีพริกนะคะเพิ่มสีสันค่ะ เห็นไหม ถ้าต้องการอะไรเพิ่มก็สามารถเติมน้ำเพิ่มเติมซุปเพิ่มอะไรได้หมดเลย และตอนนี้นะจ๊ะ เดือดได้ที่แล้วได้เวลาที่เราจะต้องชิมแล้วเพราะว่ารสชาติมันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนยังไง เกมมีบ้านเกมมีรถไม่เอาแล้วเราจะไม่พูดแล้ว เราต้องเป่าก่อนนะคะ
Wow!
อร่อยมากบายเทยเข้าครัวจ้า สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวซีเกมนะคะก็ต้องเดี๋ยวขอตักแกงนะคะไปกินแล้วก็เอาไปแบ่งพี่ยามในบริเวณคอนโดก่อนแล้วกันนะคะก็วันนี้นะคะเรามีสปอนเซอร์เขาแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณเกตภัทรพงศ์มาจากเกตคนขายตั๋วนั่นเองนะคะสำหรับใครที่มี plan ที่จะบินไปต่างประเทศหลังจากจบไวรัสโควิดนะคะอย่าลืมคิดถึงคุณเกตภัทรพงศ์คนขายตั๋วเป็นอย่างแรกค่ะสำหรับวันนี้ซีเกมแล้วก็รายการเทยเข้าครัว EP แรกต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ